สวัสดีครับทุกคน คุณเห็นแบงค์ดอลลาร์ในมือผมไหม ทุกคนรู้ไหมครับว่าแบงค์ดอลลาร์ในมือผมนะครับกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปทั้งชีวิต ย้อนกลับไปนะครับเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสได้อยู่กับอาจารย์ของผมที่เขาสอนนะครับในเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตใต้สำนึก โดยที่อาจารย์ของผมเนี่ยให้ผมเนี่ยเขียนจำนวนตัวเลขเงินที่ผมอยากได้ต่อเดือน ลงไปในแบงก์ดอลลาร์นี้ให้เขียนไปเท่าไหร่ก็ได้อย่างที่เราอยากได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมเขียนไปที่ 150,000 เหรียญต่อเดือน และอาจารย์ผมก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณล้วงกระเป๋า หรือเห็นแบงก์ดอลลาร์แบงก์นี้ให้คุณคิดและพูดในใจว่าฉันกำลังมีเงิน 150,000 เหรียญต่อเดือน ช่วงที่ทำแรกๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบเขินอายนิดนึงนะครับ แต่พอเราทำบ่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีพลังนะครับ เรามีพลังที่จะเปิดกราฟไปเทรดนะครับ เรามีพลังที่ตั้งใจจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับทำให้เราเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะรองรับเงินจำนวน 150,000 เหรียญนี้ได้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับจากวันแรกนะครับ1 มกรานะครับจนถึงในปัจจุบันนี้นะครับผมมีการเทรดพอร์ตนะครับตั้งแต่ 20,000 เหรียญจนปัจจุบันเนี่ยมาถึงที่ 100,000 เหรียญซึ่งพอร์ตนี้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมมีพาแฟนไปเที่ยวพร้อมกับเชื่อม Myfxbook นะครับให้ดูเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะมีใครหลายๆคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเทรดได้ขนาดนี้คุณไม่ถอนบ้างเหรอนะครับผมตั้งใจว่าพอครบแสนเหรียญเนี่ยผมก็จะถอนทุนออกมา และปัจจุบันตอนนี้นะครับผมก็ครบ 100,000 เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอร์ตของผมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ถอนกำไรนะครับกับทุนเนี่ยออกมานะครับเป็นจำนวน 20,000 เหรียญซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อผมถอนทุนออกมานะครับผมก็เอาเก็บไปเป็นรางวัลพาครอบครัวไปเที่ยวที่ 10,000 เหรียญและอีก 10,000 เหรียญผมเอาไปทำอะไรแน่นอนครับผมเอาไปปั้นพอร์ตต่อนะครับผมเปิดพอร์ตใหม่พานักเรียนที่เข้ามาเรียนกับผมในปีนี้ปั้นไปพร้อมๆกันตอนนี้เนี่ยเทรดมาแล้ว 2 วัน ตอนนี้ก็บวกอยู่ที่ 16% นะครับ บวกอยู่ที่ 1,600 เหรียญ ส่วนใครที่เห็นผมถอนเงินนะครับ 10,000 เหรียญนะครับ อยากรู้ว่าเงินเนี่ยเข้าจริงไหม ผมได้เงินจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน นี่เลย นี่ครับ เงินก็จะเข้าแบบนี้นะครับ ผมทำการถอนจากโบรกเกอร์นะครับที่มีชื่อว่า Cluster Market นะครับ ผมเทรดอยู่ที่โบรกนี้นะครับ 300,000 กว่าบาทนะครับที่เราถอนไป 10,000 เหรียญนั่นเองเป็นไงครับชีวิต trader สบายไหมครับ ถ้าใครนะครับอยากรู้ว่าผมเอาเงิน10,000 เหรียญนะครับพาครอบครัวนะครับไปฉลองนะครับความสำเร็จยังไงนะครับเดี๋ยวรอติดตามดูอีกคลิปหนึ่งในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับแล้วเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดยังไงนะครับผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมตั้งไว้เนี่ยคือ 150,000 เหรียญต่อเดือนนะครับในวันนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้นะครับ 150,000 เหรียญต่อเดือนหรือเป็นเงินประมาณ5ล้านกว่าบาทเนี่ยผมยังไม่ได้แต่ ในจำนวนการเทรดที่ผมทำได้ในปีนี้ตอนนี้เกินเรียบร้อยแล้ว ในบางครั้งเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันอาจจะยังพิชิตเลยยังไม่ได้นะครับ แต่ระหว่างทางของมันเนี่ยมันจะทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วผลประกอบการของเราเนี่ยเติบโตอยู่เสมอสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับมาเรียนนะครับ และก็เทรดปั้นพอร์ตไปกับพวกเราชาวฟาสบูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีการสอนนะครับอยู่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะ มีการเทรดนำพาเทรดทุกวันเข้ามาเรียนรู้นะครับ ทั้งการเทรดมือใหม่มือเก่า คุณจะได้เข้าเรียนตามระบบและคุณจะทำเป็นสามารถไปทำเองได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ คลิกลิงก์นะครับ LINE แอดด้านล่างนะครับ แล้วเข้าไปลงทะเบียนพิมพ์ว่า F1 เพื่อเราได้รับสิทธิ์เข้าเรียน เดี๋ยวทาง support เขาจะแจ้งว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อไป แล้วพบกันในห้องเรียนครับ